นี่คือหน้าตารถใหม่จาก เอ็ม จี ค่ะ คันที่เห็นอยู่นี้คือ New MG iM6 ซึ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนว่าเขามาพร้อมกับดีไซน์ที่โดดเด่น ไม่เพียงเท่านั้น ไฮไลท์ของเขาคือฟังก์ชันเทคโนโลยีต่างๆ ภายใน แต่สำหรับคลิปนี้เราขอพาทุกคนมาดูดีไซน์ภายนอกให้ชัดๆกันก่อนค่ะ มองเห็นแวบแรกไม่คิดว่าเป็น เอ็ม จี เลยค่ะ เพราะว่าดีไซน์ของเขาแตกต่างจากรุ่นก่อนๆที่เคยมีมา การออกแบบของคันนี้นะคะ เน้นไปที่ความหรูหรา ดีไซน์ที่แปลกใหม่ แต่เอาจริงๆ ถ้ามองด้วยภาพรวมนะคะ แอบเหมือนรถไฟฟ้าบางรุ่นอยู่เหมือนกัน หรือเพื่อนๆว่าไงลองคอมเมนต์กันมาค่ะ แล้วคันนี้เขามาพร้อมกล้องรอบคันค่ะ แม้แต่ตรงครีบฉลามด้านบนนะคะ ยังมีกล้องเลย ส่วนไฟท้ายเนี่ยเท่สุดๆเลยพาดยาวแบบ Skyline Tail Light คันนี้นะคะมาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ซึ่งลายนี้เป็นรุ่นพรีเมียมขับเคลื่อน สอง ล้อค่ะ การเปิดฝาท้ายเท่มากๆค่ะ กดปุ่มนี้ที่โลโก้นะคะ ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้น ห้องเก็บสัมภาระเนี่ยกว้างขวางสุดๆไปเลย มาถึงเรื่องสมรรถนะกันบ้างค่ะ รุ่นพรีเมียมนี้นะคะ เป็นมอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหลัง ให้พละกำลังสูงสุดถึง สองร้อยเก้าสิบห้า แรงม้า แรงบิดสูงสุดถึง สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร สามารถทำอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยได้ภายใน สามจุดสี่แปด วินาที ส่วน top speed ของคันนี้นะคะทำได้ถึง สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่แนะนำนะคะให้ทดสอบในสนามแข่งเท่านั้นค่ะสำหรับรุ่นพรีเมียมนะคะ ความจุแบตอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า วัตต์ ขับเคลื่อนด้วยแรงดันไฟฟ้าสูงถึง สี่ร้อย โวลต์ และสามารถวิ่งได้ในระยะทาง ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ซึ่งสามารถทำการชาร์จไวได้จาก สิบเปอร์เซ็นต์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่ใช้เวลาไม่ถึง ยี่สิบ นาทีเลยค่ะ และคันนี้นะคะจะเปิดตัวในวันที่ สิบแปด มีนาคมนี้ ส่วนภายในจะเป็นยังไงคลิปหน้ารอชมค่ะ